ถ้าพูดถึงออสเตรเลียหลายๆ คนคงนึกถึงจิงโจ้และหมีโคอาลาที่แสนจะน่ารักใช่ไหมคะ แต่เห็นน่ารักอย่างนี้ ชาวออสเตรเลียเขากินเนื้อจิงโจ้กันด้วยนะทุกคน What? English is all around วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับอีกหนึ่งประเทศที่น่าสนใจนั่นก็คือประเทศออสเตรเลียนั่นเองค่ะ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Eng Math Art Corner Thailand จะได้ไม่พลาดคลิปภาษาอังกฤษดีๆ และเกมสนุกๆ ชิงรางวัลสำหรับตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ประเทศออสเตรเลียหรือชื่อทางการคือ Commonwealth of Australia เป็นประเทศในเครือจักรภพ โดยชื่อออสเตรเลียเป็นทั้งชื่อประเทศและชื่อทวีป และทวีปออสเตรเลียยังเป็นทวีปที่เล็กที่สุดในโลกอีกด้วย The capital city of Australia is Canberra. The capital city of Australia is Canberra. เมืองหลวงของออสเตรเลียนะคะ คือกรุงแคนเบราไม่ใช่ซิดนีย์หรือเมลเบิร์นอย่างที่หลายๆ คนเข้าใจนะคะ ถ้าพูดถึงออสเตรเลียหลายๆ คนคงนึกถึงจิงโจ้และหมีโคอาลาที่แสนจะน่ารักใช่ไหมคะ แต่เห็นน่ารักอย่างนี้ ชาวออสเตรเลียเขากินเนื้อจิงโจ้กันด้วยนะทุกคน What? ซึ่งเนื้อจิงโจ้ก็จะถูกนำมาทำอาหารหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น kangaroo pizza พิซซ่าเนื้อจิงโจ้ kangaroo steak สเต็กเนื้อจิงโจ้ kangaroo sausage ไส้กรอกเนื้อจิงโจ้ หรือ kangaroo jerky เนื้อจิงโจ้อบแห้งนั่นเองค่ะ แต่ที่ชาวออสเตรเลียกินเนื้อจิงโจ้นั่นก็มีเหตุผลนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าที่ประเทศออสเตรเลียมีประชากรจิงโจ้ล้นประเทศ หรือมีมากกว่าประชากรมนุษย์กว่าหนึ่งเท่าตัว ทางรัฐบาลจึงออกมารณรงค์ให้ชาวออสเตรเลียหันมากินเนื้อจิงโจ้เพื่อลดปริมาณประชากรจิงโจ้นั่นเองค่ะ แต่ถ้าน้องๆไปที่ประเทศออสเตรเลียแล้วมีคนชวนกินเนื้อจิงโจ้ แล้วน้องๆไม่อยากทาน ก็บอกไปได้ง่ายๆเลยค่ะว่า I'm all set, thanks. I'm all set, thanks. ที่แปลว่า ฉันอิ่มแล้วขอบคุณมากนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับประเทศออสเตรเลียในวันนี้น่าสนใจใช่ไหมคะสำหรับน้องๆ คนไหนที่อยากฝึกภาษาอังกฤษให้เก่งเหมือนเจ้าของภาษา ก็อย่าลืมติดต่อมาที่ Line at educorner หรือสามารถติดต่อที่ English Corner สาขาใกล้บ้านคุณได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บาย.